บทอ่านจากพระวรสารนักบุญลูกา บทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ สามสิบห้า ถึง สี่สิบแปด เวลานั้นศิษย์ทั้งสองคนจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นตามทาง และเล่าว่า ตนจำพระองค์ได้เมื่อทรงบิขนมปัง ขณะที่บรรดาศิษย์ กำลังสนทนากันอยู่ พระเยซูเจ้าทรงยืนอยู่ท่ามกลางพวกเขาตรัสว่าสันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด เขาต่างตกใจกลัวคิดว่าเห็นผี แต่พระองค์ตรัสว่า ท่านวุ่นวายใจทำไม เพราะอะไร ท่านจึงมีความสงสัยขึ้นในใจ จงดูมือและเท้าของเราสิ เป็นเราเองจริงๆจงคลำตัวเราดูเถิด ผีไม่มีเนื้อไม่มีกระดูกอย่างที่ท่านเห็นว่าเรามี ตรัสดังนี้แล้ว พระองค์ทรงแสดงพระหัตถ์และพระบาทให้เขาเห็น เขามีความยินดีและแปลกใจจนไม่อยากเชื่อ พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า ท่านมีอะไรกินบ้าง เขาได้ถวายปลาย่างชิ้นหนึ่งแด่พระองค์ พระองค์ทรงรับมาเสวยต่อหน้าเขา หลังจากนั้นพระองค์ตรัสกับเขาว่า นี่คือความหมายของถ้อยคำที่เราได้กล่าวไว้ขณะที่ยังอยู่กับท่าน ทุกสิ่ง ที่มีเขียนไว้เกี่ยวกับเราในธรรมบัญญัติของโมเสส บรรดาประกาศกและเพลงสดุดีจะต้องเป็นความจริง แล้วพระองค์ทรงเปิดดวงปัญญาของเขาให้เข้าใจพระคัมภีร์ตรัสว่ามีเขียนไว้ดังนี้ว่า พระคริสต์เจ้าจะต้องรับทนทรมาน และจะกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย ในวันที่สามจะต้องประกาศพระนามของพระองค์ให้นานาชาติได้กลับใจเพื่อรับอภัยบาปโดยเริ่มจากกรุงเยรูซาเล็ม ท่านทั้งหลาย เป็นพยานถึงเรื่องนี้ทั้งหมด